ว่าไงครับ
เอาเงินมาให้
โอ้เราลืม
เงินค่าอะไรเออ
แล้วกัน
ตัวเองไม่บอก
เขาบอกแล้วเก้าโมง
เก้าโมง
วันที่สิบเอ็ด
อ่านไลน์นะ
<laughs>
เออลืมตายว่า
ล็อกมาให้หมดเลย
คุณสมปองก็บอกเลยอ๋อเอามาตั้งหลายคน
นี่ ถนอมสีจ้าคุณถนอมสีนี่
ได้มากี่แสนนะ
ถนอมสีได้เท่ากันเลย
ยี่สิบ
พันร้อยพันสี่แปดสิบเท่ากับวันชัยเลยแล้ววันชัยตายยังมีชื่อวันชัยอีก
เอา
ดีนะกดดีนะ
เขาก็หายเมียเลย
ค่าบริการนะแม่
ค่าบริการเอามาหมดนั่นแหละ ถ่ายอะไรอยู่แล้วนั่นนะฮะ
ไอ้หมูมันก็กินหัวมัน
นักงั้น
กินหัวมันนะแม่ให้สบายดีนะจ๊ะ
ต้ม
จ้าสบายดีแล้วก็อยู่อย่างนี้
แม่เฮ้ ออยู่เย็นอยู่เย็นอยู่เย็นอย่าเย็นอยู่เย็นเป็นสุขอย่าเย็นนะนะ
อย่างนี้
สบายดี อืมถือมั่วเพียบเลย
อืม
ช่องโล
อืม
ต้องลงลงมา
เงินเงินอะไร
อืม เงินปันผลเงินขึ้น
โอ้
อืม
อืม
แกรู้หมดแหละ
อืม กินแล้วจะไปแล้วนะมาไปรอบตั้งเช้าเนาะ
เออไม่บอก
ก็นัดเก้าโมง
เอาเก้าโมงไปยังเก้าโมง
อ่ะ
ไอ้เบลไปตั้งนานเราลืม
เอาไอ้นี่แล้วนะเนี่ยคัดได้ยังอะพี่แดง
ขัดได้แล้วก็ได้
มีได้ยังอะ
มีแล้ว
ฝนตกแล้วด้วยนี่รถใคร
ถอนรถไปเลยตอนใหญ่น่ะ
ใครเอาไปมั้งอะ
เมื่อตอนนี้นั้นตายไปแล้ว ไอ้ตอนนี้นี่มึงมีไหมแม่กูอยากได้ตอนนี้
อะไรอะ
ไอ้แบบนี้ตอนนี้แย่ตอนนั้นตายซะแล้ว
อะไรอะพี่แดง
เนี่ยตอนนี้ตอนไปเยอะๆ
มึงเห็นขุนตายโดยมันเลย
ดอยอยู่มั่ง
ที่บ้านโดยมันเลยไปดูตั้ง
ต้นใหญ่ไม่ใช่ต้นนี้
เออนั่นแหละ
อันใหญ่ๆไปใหญ่
ที่บ้านโดยมันเลย
เดี๋ยวมันก็ขึ้น ทำดอยอ่ะ
นี่งัดมา
งัดได้เดี๋ยวหาที่งัดก่อน
เออฟังดินเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเอากับอันนั้นก่อน
ฉันบอกไปเดินจำมาหายอะ เดี๋ยวไปเอาที่บ้านมาเปี้ยนจะเอาอะไรก็ไปเอา
สีแดงก็มีนะ
ฮะ
สีแดงก็มี
พี่แดงมีเลย
เอาต้นไหนต้นไว้นี่แล้วนะนี่
เอาตอนไหนก็ได้ที่พี่แดงหายใจหายอะ
นี่ต้นนี้แก่ ไอ้ที่ขับอยู่ตรงโน้น
อุ้ยขัดดีๆเลย
มันไม่ดีตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันถูไอ้นี่
นกเยอะแยะนะ
ฮะ
นกเยอะ
เยอะนกเยอะนกมันหลายนก หลายนก